มีรถสวยๆใช้ง่ายทนทานมาฝาก 1 คันนะครับ มาชมตัวนี้ครับ Toyota Vios นะครับ เครื่อง 1,500 ปี 2013 นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แม็กยางเพิ่งใส่มานะครับ รถสวยๆ สภาพพร้อมใช้ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนนะครับ ใครจะผ่อนก็ได้นะครับ 4,000 ต้นๆ ผ่อนได้ 6 ปี 209,000 บาทนะครับ 209,000 บาท รถได้รวมได้สวยครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน ใครสนใจนะครับคันนี้สวยๆนะครับ ใส่ล้อลงยางมาให้แล้วนะครับ ใครที่ถูกใจชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับ รถอยู่มีนบุรี วีออสถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจในเครื่อง 1,500 นะครับ กินน้ำมันไม่แรงไม่แพงผ่อนก็ไม่แพงครับ ดูแลก็ง่ายครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ Airbag คู่ ABS Disc Brake Disc Brake 4 ล้อนะครับ แล้วก็แอร์เป็นระบบออโต้นะครับ มี Airbag คู่นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ภายในเบาะหนังสภาพสวยๆนะครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้เบนซินโซฮอล์9195 ใช้งานได้ครับ นี่ครับภายในสวยๆเลยนะครับ ใครหาใช้งานนะครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลย เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับกับราคา 209,000 บาทนะครับรถปี 2013 นะครับ เป็นมือเดียวนะครับ เจนที่ 3 นะครับ รถโดยรวมที่สวยมากๆนะครับ ไม่เคยชนหนักดัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบสีสวยภายนอกงามภายในงาม ขับขี่ดีเยี่ยมครับ ไมล์แท้ 189,000 กิโลเมตรนะครับ ปี 2013 มือเดียวป้ายแดงสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน ใครสนใจนะครับ จะสดจะผ่อนเตรียมตัวได้เลยครับ เครดิตดีออกรถ0บาทได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ รถได้สวยนะครับ สีสันสวยงามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ชุดแต่งก็ครบไฟหน้าโปรเจคเตอร์เซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก ABS Disc Brake Disc Brake 4 ล้อ Airbag คู่นะครับ นี่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Toyota Vios เป็นตัว G เป็นตัวท็อปนะครับ รถได้สวยนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ขับได้สบายใจใช้งานได้ทั่วไทย ขับกันได้ยาวๆ ใช้กันได้ยาวๆนะครับ 5 ปี 10 ปีใช้ได้นะครับ ดูแลกันดีๆ รับรองใช้กันได้สบายใจนะครับ รุ่นนี้อะไหล่เยอะหาง่ายใช้สบาย ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ คันนี้เราจะส่งให้ท่านได้เลยนะครับ รถสวยมือเดียวป้ายแดง ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่เคยติดแก๊สนะครับ สภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอนนะครับ นี่นะครับ เอกสารเราคัดแล้วเช็คแล้วนะครับ ถูกต้องทุกอย่างนะครับ ที่เหลือสมาชิกมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่มีนบุรี รถโดยรวมได้สวยครับ สภาพงามแบบนี้นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันกระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ขึ้นลงไฟฟ้า 4 บาน ใช้งานได้ครบสมบูรณ์มากๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอบพระคุณทุกการกดไลค์และแชร์นะครับ หวังว่าจะถูกใจสมาชิกนะครับ หรือท่านใดยังไม่พร้อมนะครับ ก็เตรียมตัวไว้ก่อนนะครับ มีรถสวยๆมาฝากเรื่อยๆนะครับ ถ้าถูกใจเมื่อไหร่โทรติดต่อมาได้เลยครับ เบอร์กับไลน์อยู่นี่นะครับ ติดต่อได้เลย ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ